สวัสดีค่ะ ไปต่อที่ราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำแล้วเธอก็ถามว่า คนรักเก่าอยู่หนใด สถานการณ์ค่ะ คนรักเก่าของ ชาวกรกฎแม่ธาตุน้ำ บุตรหลานบริวารค่ะ ทั้งคนอ่อนวัย และคนในวัยหนุ่มสาวค่ะ การเงินค่ะ การเงินเศรษฐกิจดี ทั้งบริวาร เด็กอ่อนวัยและ คนหนุ่มสาว การเงินก็เล็งไปที่ คนอีกถิ่นที่หนึ่งค่ะ ชาวราหูค่ะ คนรักเก่าเป็นคนแดนไกลนะคะ การเงินดี มั่นคงมากค่ะการเงิน แต่แล้ว ความปรารถนานะคะ ก็ห่างไกลกันไป ความแน่นอนที่ว่ามั่นคง แน่นอนนั้นไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ อสุรินราหูนะคะ คนต่างถิ่นที่ค่ะ มีเกณฑ์เป็นคนแดนไกลคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลฮะ ไปสู้รบกับเขา ก็พ่ายแพ้นะคะเพราะไกลค่ะ ไกล ทั้งในเรื่องราว ของความเป็นอยู่ฟ้าผ่าเปี้ยงสายฟ้าแลบ ใช้เวรกรรมเก่าจบสิ้นไปค่ะ ร่วมการงานการสังคมก็มีเหตุการณ์ให้ได้พบกับ การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไปพบกับ บริวาร ร่วมการงานกันค่ะ อสุรินราหู พยามารผู้เรืองเดช มรดกตกทอดค่ะการมาเจอกันไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ ความต้องการนั้นเมื่อ ความ แน่นอนคิดว่าแน่นอนนั้นไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ การได้พบกับ คนอีกถิ่นที่หนึ่ง พบก็ต้องจาก มาชดใช้ หนี้เวรกรรมกันนะคะ การเงิน การวิ่งเต้น คนรักเก่า เป็น ความรัก ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ มีปัญหา ทางด้านการเงินนะคะ ต้องมีสติค่ะ เรียนรู้หาประสบการณ์ ทำหน้าที่รับผิดชอบตนเอง ทำบุญให้มากค่ะเพื่อความเจริญก้าวหน้า อันนี้ผลกรรมเก่า นำมาให้ได้พบกับชาวราหู ฟ้าผ่าเปี้ยงสายฟ้าแลบ รักไม่คาดฝัน ความหวังพังทลายนะกับคนรักเก่า ไปพบกับการงาน ที่ได้พบเจอกันแล้วก็มีเหตุการณ์ให้เปลี่ยนแปลง กระทันหันนะคะจุดพลิกผันนะคะ กรรมเก่าโดนบันดาลนะคะ ไม่สามารถหลีกเลี่ยงผลได้ อันนี้ คนรักเก่านี้ ต้องใช้สติรอบคอบพลิกวิกฤต เป็นโอกาสนะมีปัญหารุนแรงของ เศรษฐกิจการงานและการลงทุนค่ะ มีปัญหาของชีวิตเศรษฐกิจนะคะ คนรักเก่า มาดูคนรักเก่าค่ะ นะ เขาเลยค่ะท่านกาลเวลามาบอกให้รู้ สิ่งที่คนรักเก่าจะนำติดตัวไปได้ ก็คืออโรคาปรมาราภานะคะ เป็นคนที่ ได้ผลตอบแทนการเงิน ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งค่ะ นะขึ้นแล้วก็ร่วงร่วงก็ขึ้นได้ใหม่ค่ะเป็นบุคคลในตำนานค่ะ ชื่อเสียงไม่คงอยู่ตำนานคงทน ตายแล้วฟื้นเกิดใหม่ได้ทำในสิ่งที่คิดฝันเอาไว้เป็นจริงคนขยันค่ะ ขยัน ลงมือทำในสิ่งที่คิดฝัน ความฝันเป็นรูปธรรมได้ด้วยความหมั่นเพียร มีไอเดียสร้างสรรค์ ด้วยประสบการณ์ มีงานเข้ามาเยอะเลยค่ะ เป็นคนที่ ได้ทำการงานโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์งานอยู่เบื้องหลังค่ะ แม้การเงินเศรษฐกิจ นี้ ยังคง เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ ภายนอกด้วยนะก็ความ ไม่ประมาท ก็มุ่งมั่นไปที่ ห่างไกล จากคนอื่นนะคะ มุ่งมั่นไปที่ ขาดการติดต่อนะ กับชาวกรกฎค่ะ คนรักเก่าไปแล้วไปรับ นะคะ ไม่กลับมาThe Death นะคะ การงานอาชีพนะคะ การเริ่มต้นก็มีสิ้นสุด นำสิ่งเก่ามาทำให้ทันสมัยใหม่ สิ่งที่จะนำติดตัวไปได้ ก็คือเป็นคนดวงแรงนะคะ ดวงพัดพรากค่ะ ก็ได้พบกับการเปลี่ยนแปลงการลงทุน ได้การเงินมาแบบฟลุกๆ เสียก็เสียหมดเลยนะคะ พบแล้วก็ จากกันก่อนวัยอันควร คนดวงแรงค่ะ คนลึกลับเร้นลับนะคะ ชอบทำการเสี่ยง และสามารถลุกขึ้นใหม่ได้ สร้างขวัญกำลังใจเข้มแข็งค่ะ มีความอดทน มีทางออกให้กับชีวิตเสมอ มีสิ่ง คุ้มครองวัตถุมงคลติดตัวให้แคล้วคลาดนะ เป็นคน ที่ ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะ ไปพบกับคน ดวงจิตที่เข้มแข็งค่ะ เป็นคน น่ากลัวนะคะ คนรักเก่า แนวโน้มให้กับ ชาวกรกฎค่ะ วันเวลาเยียวยาได้ทุกสิ่งนะคะ ชีวิตสมดุลลงตัวได้ ให้เวลา ได้รักษา ให้เวลาได้ดูแล เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ล้มแล้ว ลุกขึ้นใหม่ค่ะ อยู่กับสิ่งที่มีนะคะ อันนี้ก็ได้พบกับ ครอบครัวผูกพันอันได้ลาภ จากสตรีแม่แม่ ด้วยความรู้ การศึกษาดี ชีวิตเปลี่ยนแปลง อยู่ในแวดวงสังคม ที่มีความหวังกำลังใจไม่ท้อถอยชีวิตเปลี่ยนแปลง มีโอกาสได้สร้างผลงานงานใหม่ move on ไปข้างหน้าค่ะ จะลุยไปข้างหน้า มีโอกาสได้มีธุรกิจของตนเองบริหารจัดการด้วยความรู้ดี ล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ทางงานทางด้าน สุขภาพ ดีมาก ชื่อเสียงไม่คงอยู่ตำนานคงทนนะคะ อันนี้ก็ได้ผูกพันมั่นคงได้ลาภ จากสตรี ได้พบกับผู้อุปถัมภ์ ได้เรียนรู้วางเฉยอุเบกขานะคะ พอใจในสิ่งที่มี ก็ได้พบกับลาภผล ที่ดีมากติดต่อประสานงานกับสตรีดี มีความสุข มีความหวังกำลังใจ สร้างบุญกุศลต่อไป ก็ได้พบกับ การเปลี่ยนแปลงการงานอาชีพใหม่ๆ การเวลาผ่านพ้นไป ก็ได้มีสติ รู้ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง มีกำลังใจฟื้นขึ้นมาสู้ใหม่ กับการ งานที่เกี่ยวข้องกับงานธุรกิจ งานเกี่ยวข้องกับ การดูแล กลุ่ม ของสตรี ข่าวดีที่รอคอยความสำเร็จที่ต้องการความสุข ธุรกิจสิ่งปลูกสร้าง ได้งานใหญ่ที่รอคอย